เร็ว เออเดี๋ยว ทำยังไงอ่ะ
Get up, up, up.
ไอ้แขนไอ้
Stay there.
เดี๋ยวมาม่า
You put the tail in the hole.
put เออ put the tail ก่อน
Put the tail.
ไอ้เฮลป้าป้าเฮลไปนี่
Stay there, stay there. Come on. Good girl, stay there.
เออ
Wait, wait, wait. Wait, stay there. No, do that. Wait there, wait there. Good girl. Good girl. Stay there. Stay there. Wait, wait. Good girl. Waiting.
ซื้อผ้าอนามัยมาเล็กกว่า danger เล็ก เล็กกว่า ตัว danger โอ้ต้อง XL นะ danger อยากไปเที่ยว
You go to car?
ยอมใส่กางเกง
What's that?
กางเกงก็เล็กกว่า เล็กกว่าตัว ซื้อเบอร์ L มาไม่ได้ต้อง XL โอ้ยเห็นตัวเล็กๆนี้ไม่เล็ก เร็วมา มาเร็ว มาดูเลขป๊าป๊าก่อนเร็ว danger นี่ ดูเดินนั่น นั่นโดน danger กัดเมื่อคืนไปเหยียบตัวมันนั่นเดินดูท่าเดินน่ะ danger มาดูป๊าป๊าเร็วโอ้โหบวมโอ้โหเขี้ยวนี้ใหญ่ นี่ใหญ่เลย เขี้ยว เขี้ยวใหญ่เออ
Shake hands.
นี่ danger กัด เอาซะ
Shake hands.
ไปเดินบน ตัวมัน
Shake hands. Come on, shake hands, Papa.
ไอ้เดนเจอร์เขานอนอยู่ไป เดิน
Come here. Get up.
มองไม่เห็น
Get up. Come here, shake hands, Papa.
ซีป๊าป๊าไป
Shake hands, Papa.
ป๊าป๊าไม่โกรธป๊าป๊าไม่โกรธ
Good girl. Good girl. Yeah, shake hands. Shake hands.
ป๊าม้าไม่โกรธแดนเจอร์
Ah, good girl. Good girl. Oh, good girl.
เพราะว่าป๊า ป๊าลองป๊าป๊า
You're a good girl.
work on you
Ah, you're a good girl. See, now she's thinking I angry. I put the hand there, she can bite. She don't know.
No, she no bite.
Oh, she don't know.
She thinking it's smell the blood ไง
No, you,
now smell
oh, look, look,
นั่นน่ะดู สิ
look that.
กัดป๊าป๊า
You do that. Oh, you bite Papa.
โอ้ you do that ฮะ
Oh, you bite Papa.
danger
Ah, you do that.
โอ้ danger do that
Oh, why you do that?
อืมกัด
Danger. Where your ball? Where your ball? Is that your ball?
ป๊าป๊าไม่โกรธป๊าป๊าให้ อภัย
Where's your ball gone? Huh? Where's your ball?
ป๊าป๊าไม่โกรธ
<laughs> What do you do? Where's your ball? Have your ball?
ป๊าป๊ารักเหมือนเดิม
Chup chup.
จุ๊บจุ๊บเหมือนเดิม
Chup chup.
จุ๊บ จุ๊บป๊าป๊าเลย
Chup chup. Chup chup.
ฮับ จุ๊บป๊าป๊า
Come on.
ฮับ
Come on, chup chup.
ฮับจุ๊บป๊าป๊าไปโอ้ยตะแก
Mm.
ป๊าป๊าไม่ทำป๊าป๊าไม่ทำอยู่ because ป๊าป๊าให้อภัยป๊าป๊า love you much you กัดเท่าไหร่ป๊าป๊าก็ให้อภัย <laughs> เดนเจอ you see มาม่า you scare ป๊าป๊า boxing ไง
Yeah, come on. Come your bed.
Sad ไหม You sad or not? You bite ป๊าป๊าฮะ you sad โอ้ danger sad danger เสียใจนะเนี่ยดูทำหน้าเนี่ยเสียใจ danger เสียใจ ขอโทษป๊าป๊ายัง Sorry ป๊าป๊ายัง Sorry You looking ป๊าป๊าสิป๊าป๊า so น่ะ you bite ป๊าป๊าน่ะ เออ you bite ป๊าป๊าน่ะป๊าป๊า so น่ะ so the red หืมเนี่ย the tooth เนี่ย the tooth เนี่ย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 
Yep, too big.
The tooth เนี่ย sharp มันคมนะ tooth มันอะฟันมันอะตอนนี้กัดเนี่ยรูที่เข้าเนี่ย แล้วเป็นเบาหวานความดันหัวใจ ครบ จะทำยังไงล่ะป๊าป๊าน่ะฮะทำยังไง danger ไม่นี่เลย ตัวอื่นเขาไม่กัดกันนะถ้าพ่อแม่โดนตัวน่ะ เขาก็จะร้องเฉยๆแต่ danger กัดน่ะทำไมเป็นอย่างนี้ danger อาหารนี่นะกระดูกก็ไม่ให้กิน กลัวลำไส้อักเสบ ให้กินแต่เนื้อล้วนๆ danger ก็ยังไม่วายเลย ขนมหมดก็ไปซื้อ อาหารกิน24 ชั่วโมง อาหารเม็ดต่างหาก danger ก็ทำป๊าป๊ามาม่าน่ะกัดยังไงก็ยังรักเหมือนเดิมนั่นน่ะป๊าป๊า love you Love much
Ah, danger. Sit down and shake hands, Papa.
เออ Shake hand shake hand ป๊าป๊า
Sit down. Sit down.
ป๊าป๊าก็รักเหมือนเดิม
High five. High five. High five.
มี scare โอ้ย scare
Good, good girl.
กลัว
Oh, good girl.
กลัวก็กลัว
You know that.
กลัว ป๊าป๊าดุ
Ah, you know Papa. Ah, you know Papa. You know that. Good girl.
นั่นน่ะ ดมดมดม
Oh, you bite Papa.
นะอยู่ bite ป๊าป๊าน่ะ
Ah.
ฮะโอ้ย why you do โอ้ย
<laughs>
แผล ทำแผล danger กัดเนี่ย เป็นไงอะร้องโอยโอย นี่นี่ ร้องโอยโอยสมน้ำหน้า ตอนกัดเรานี่โหตีไม่ได้ด่าไม่ได้ ฟ้าไม้จะสู้กันเลย ตอนนี้เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไง